เป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา นะ เรียนเชื่อว่าน้องๆ3คนเนี่ย มีสิ่งที่อยู่จิตใต้สำนึกเนี่ยที่ดีมากๆเพราะว่าจิตใต้สำนึกนั้นเนี่ยจะเป็นตัวผลักดัน ต่างๆแล้วจิตใต้สำนึกมาจากไหน จิตใต้สำนึกเนี่ยนะคะ ท่านอาจารย์อาจองค์บอกไม่ได้สะสมมาแค่ชาตินี้นะ มาจากตั้งแต่อดีตชาตินะคะ แล้วอดีตชาติไหนก็ไม่รู้นะหลายชาติเลยค่ะ นะคะแล้วมีงานวิจัยที่ยืนยันชัดเจน แต่สิ่งที่ท่านดร.อาจองค์พูดที่เป็นข้อคิดให้เราที่เป็นพ่อแม่ได้เป็นครูก็คือว่า ประสบการณ์ทุกอย่างของเด็กนั้นเด็กเก็บหมด ไม่มีอะไรที่ไม่เก็บเลย จิตใต้สำนึกของมนุษย์เหนือความมหัศจรรย์ เหนือคอมพิวเตอร์ใดๆในโลกนี้ ไม่มีอะไรที่เด็กจะหายไปเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆ3คนนี้เรียนเชื่อมั่นว่า ตั้งแต่เขาแล้วมาจากไหนถามบอกว่า ไม่ได้มาตั้งแต่ปฏิสนธินะ จริงๆเนี่ยมาตั้งแต่ปฏิสนธิเอาชาตินี้นะ อันนี้ข้อมูลจากดร.อาจองค์นะคะเมื่อวานท่านมาเป็นวิทยากรอยู่เนี่ยท่านเพิ่งไปเป็นวิทยากรให้เราที่เกษตรนะคะ ท่านยืนยันด้วยผลการวิจัยที่ชัดเจนมากว่าจิตใต้สำนึกของมนุษย์นั้นเนี่ยนะคะถ้าเราเอาน้ำแข็งหย่อนลงไปในแก้วน้ำเนี่ยส่วนที่ตกลงไปในใต้แก้วน้ำนั่นคือจิตใต้สำนึก เราเนี่ยอยู่ด้วยจิตสำนึกเนี่ยนิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจแรงจูงใจสิ่งที่เป็นอย่างนี้มันผุดขึ้นมาเพราะสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นระยะระยะแล้วมันก็มาผลักดัน เพราะฉะนั้นเรียนเชื่อจากที่น้องๆทั้ง3คนเนี่ยลูกๆ3คนเนี่ยเล่าให้เราฟังเนี่ยเขาได้รับการปลูกฝัง สิ่งที่ดีๆได้รับคำพูดที่ดีๆได้รับสัมผัสที่อ่อนโยนได้รับสิ่ง ที่เข้าไปเนี่ยในจิตใจของเขาอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมาก็คือออกมาจากจิตใจของเขานะคะเพราะสิ่งนี้เนี่ยคือความสะสมที่คนใกล้ชิดอันดับแรกคือพ่อแม่ที่ให้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นประเทศไทยเราเนี่ยสังคมไทยเราต้องให้อากงอาม่าปู่ย่าตายายด้วยนะคะเพราะตัวนี้เป็นฐานเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ครอบครัวเนี่ยกลมเกลียวคุณแม่เล่นเปียโนคุณพ่อเล่นกีตาร์นะคะหรือคุณแม่พาไป เล่นกีฬาส่งเสริมคุณพ่อให้ทำในสิ่งที่หนูชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าใส่สิ่งที่ดีๆเข้าไป ที่เหมือนที่ท่านอาจารย์พูดว่าเวลาจะหลับเนี่ยพูดดีๆกับลูกเดียนยังบอกว่าต้องสะกดจิตเด็กนะคะเดียนก็สอนพ่อแม่ไปว่าก่อนลูกนอนเนี่ยนวดศีรษะแล้วก็พูดแม่รักลูกนะ ลูกเป็นเด็กดีลูกเป็นที่รักของแม่ลูกมีความสามารถลูกอะไรใส่สิ่งดีๆเข้าไปสิ่งเหล่านี้ก็จะเข้าไปอยู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่เคยคิดในสิ่งที่อย่างอื่นไม่ดีอ่ะความสุขอยู่ที่การช่วยเหลือคนอื่นถูกไหมคะถามว่า เรียนถามว่าทำไมเด็กออทิสติกของเรียนคนหนึ่งนี่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากเลยแบ่งปันบอกให้ปันของเพื่อนปันหมดอีกคนนึงบอกแม่แม่ออกมาให้เอามาถึงเอากลับบ้านพ่อแม่เขาก็มีเงินซื้อให้ลูกก็กินไม่ต้องให้เขาหรอกนะคะเอากลับบ้านเรียนก็ถามบอกแล้วคุณแม่ทำไมคุณแม่บอกที่บ้านเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดทำกับข้าวที่หม้อใหญ่ๆเขาจะใช้ลูกเนี่ยเป็นคนถือเอาไปให้บ้านโน้นบ้านนี้ข้างบ้านปลูกฝังมาตั้งแต่ลูกเดินได้อะนะคะเพราะเด็กถึงแม้ว่าเป็นเด็กออทิสติกที่มาบอกว่าไม่แบ่งปันไม่เป็นแต่เด็กออทิสติกคนนี้แบ่งปันเป็น น่ารักมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราสอนไม่ได้ไม่มี นะคะแต่ต้องใส่เข้าไป อยู่ในจิตเด็กๆ3คนนี้เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ นะ ใส่เข้าไว้ตั้งแต่ปฏิสนธินะคะทีนี้อัจฉริยะเนี่ยในด้านของสิ่งเหล่านี้เกิดมาพร้อมกับตัวเขานะคะอยู่ในตัวเขาแล้วเรามาค้นหา มาดึงแล้วเรามาส่งเสริมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วอัจฉริยะอีกประเภทหนึ่งก็สิ่งที่พวกเราคุณครูอาจจะละเลยรู้สึกว่าเป็นเด็กไม่เก่ง เป็นเด็กเกเรค่ะ แต่สุดยอดอัจฉริยะค่ะเรียนหนังสือไม่เรียนเลยค่ะเนี่ยมีลูกศิษย์ที่ไม่เคยมาโรงเรียนตั้งแต่ป.6 มาโรงเรียนแต่ป.6 ถึงม.6 ไม่เข้าห้องเรียนเลยค่ะ ไม่เคยเข้าห้องเรียน ไปอยู่ห้องคอมพิวเตอร์ ทำอย่างเดียวคือคอมพิวเตอร์ ไม่มีความอดทนที่จะเรียนเบื่อ ครูสอนอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่มาโรงเรียนทุกวันนะคะเรียนมาเลยลูกมาเรียนหนูไม่เรียนไม่เป็นไรมาอยู่กับครูท้ายสุดเนี่ยเราจ้างเขาเป็นเจ้าหน้าที่ประจำห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ มีความสุขมากเลยแต่อย่าส่งเขาไปเรียนนะพอจบม.3 ผมอยากจบม.3 ได้ลูกไปสอบกศน.อาจารย์ครับจบแล้วม.3 ผมเรียนม.4 ได้ไหมได้ อาจารย์ที่โรงเรียนบอกพี่มันไม่เคยเข้าห้องเรียนพี่จะให้มันเรียนม.4 เหรอให้เขาอยากเรียนไงขึ้นไปเรียน2 อาทิตย์ทะเลาะกับครู ลงมาไม่เรียนไปอยู่ห้องคอมลูกนะ ไปสอบกศนม.6 จบกศนม.6 ตอนนี้เขาจบปริญญาโท computer science เป็นเจ้าหน้าที่ใหญ่เลยของ Microsoft บอกอาจารย์ดารณีอาจารย์ไปอยู่กับผมได้ที่แอตแลนตาซื้อบ้านแล้วอะนะคะสมัยก่อนมาเรียนอยากเตะก็เตะนะ วันนี้ผมตั้งใจมาเตะคนเจออาจารย์คนแรกดารณีถูกเตะ นะคะโอ้ดิฉันเจอมาหมดแล้วค่ะพวกที่ไม่มาโรงเรียนเนี่ยอีบ้าอย่ามายุ่งกับกูอะไรเงี้ยด่าเราใหญ่เลยไม่อยากมาโรงเรียนเนี้ยก็ไปให้พ่อแม่อุ้มทั้งชุดนอนมาโรงเรียนนะคะนั่นคืออัจฉริยะนะคะ อัจฉริยะจริงๆอดทนกับเขาหน่อยเดียว ไม่เดียวอะนะคะหลายปี6 ปี <laughs> 6 ปีนะคะแต่มันชื่นใจมากเลยค่ะนะเรียนเป็นครูมา43 ปีแล้วเนี่ยนะคะอยู่กับเด็กทุกประเภทเลยเป็นครูป.1 มาแล้วเจอทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้สึกชื่นชมมากๆในวันนี้นะคะ เรียนอยากจะสรุป ข้อมูลที่ได้จากลูกๆ3 คนนะคะว่าลักษณะของอัจฉริยะและการมาเป็นอัจฉริยะเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะคะมาจากคุณพ่อคุณแม่มาจากคุณครูมาจากฐานคิดเหมือนเมื่อกี้ท่านบอกจิตใต้สำนึกนะคะที่ถูกปลูกฝังมา แล้วเมื่อกี้เนี่ยนะคะถ้าเราฟังจากทั้ง3ท่านเล็กๆของเราเนี่ยท่านที่มีความคิดอันยิ่งใหญ่เนี่ยนะคะ เขามีการศึกษาวิจัยคุณลักษณะสำคัญ12 ประการ ของบุคคลอัจฉริยะ ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเราสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและสังคม ลองดูนะคะว่า3 คนนี้มีครบหรือยัง นะคะอันที่หนึ่งแรงจูงใจ มีใช่ไหมคะใช่ไหมลูกหนูเป็นแรงจูงใจอย่างมหาศาลเลยมีเป้าหมายมีความสนใจถูกไหม อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างลึกซึ้ง มีทักษะการสื่อสารที่ดี ทั้งสามท่าน สื่อในสิ่งที่คิดได้ตรงประเด็นกระชับแล้วสื่อความได้ชัดเจนมากความสามารถในการแก้ปัญหา ถูกไหม นะคะแก้ปัญหาความเครียดแก้ปัญหาในชีวิตประจำได้อย่างสร้างสรรค์ มีความจำ ถูกไหมลูก ความจำเป็นเลิศแน่นอนนะคะมีความอยากรู้อยากเห็น บางครั้งแต่อยากรู้อยากเห็นในเรื่องดนตรีมากเลยใช่ไหม นะคะในเรื่องเนี่ยหนูอยากค้นคว้ามากขึ้น เข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่สนใจอันนี้การันตีอยู่แล้วนะคะ มีเหตุผลค่ะ คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลเราจะเห็นว่าแต่ละสามท่านนี้ตอบคำถามของเราด้วยกระบวนการคิด มีจินตนาการและมีความคิดสร้างสรรค์ นะคะ มีอารมณ์ขัน นะคะ เอาจริงเอาจัง เนี่ยทั้งสามท่านเนี่ยถ้าไม่เอาจริงประจังไม่มาถึงขั้นนี้ และที่สำคัญเหมือนเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ทั้ง สามคนได้พูดถึงสามคนเลยนะคะ ไวต่อความรู้สึกของผู้อื่น นี่เป็นคุณสมบัติที่เขาวิจัยแล้ว นะคะสถาบันวิจัยอัจฉริยะของอเมริกาบอกว่า ถ้าเราจะส่งเสริมอัจฉริยภาพในบุคคล 12 ประการนี้ต้องมี แล้ว professor ที่โคโลราโดเนี่ยนะคะ ท่านบอกว่าน้อยคนนักจะมีครบ 12 อันนี้ว่า 3 คนของเรานี่มีครบนะคะ ไวต่อความรู้สึกของคนอื่นไม่อยากให้คุณแม่กลุ้มก็ไปพูดกับหมา นะคะอันนี้ไม่อยากให้คุณแม่กลุ้ม ไปเตะบอล นะคะหนูนัชชาลีไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่กลุ้มไปเขียน นะคะไวต่อความรู้สึกของผู้อื่นรับรู้แล้วอยากให้ผู้อื่นมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยนะคะครูในฐานะผู้แทนของสมศ.แล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรลูกๆอัจฉริยะของเรานะคะที่ทำให้เรามีความสุขมากๆในวันนี้ทั้ง3ท่านนะคะแล้วก็ครูก็หวังว่านะคะ สิ่งที่หนูถูกปลูกฝังณตอนนี้หนูจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของสังคมไทยนะคะแล้วก็ชี้นำสังคมเราไปในทางที่ถูกเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนของชาติเราต่อไปขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ